ตำพี่น้องพอดีมีเอ่อมะกออยู่ ในตู้เย็นลูกนึงก็ดีตำส้มตำ สับไปมั่งแล้วค่ะ บางคนก็ดีใส่ที่ขูดเนาะแต่ว่ายายมักมักสับเอาเอง จังแซ่บพี่น้องก็เส้นน้อยเส้นใหญ่จังแซ่บ การอยู่การกินเนาะพี่น้องเนาะ ตำแซ่บๆกินเที่ยงนะคะนี่มันก็ เที่ยงกลัวแล้ว เดี๋ยวสับแล้วก็ตำเลยค่ะ มะเขือเทศยังก็มีเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันก่อนนั่นตำบ่มีเครื่องเนาะยายก็ไปซื้อเครื่องมา ซื้อมะเขือเทศซื้อ มะนาวมาค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ บางเทื่อมันก็ขาดตู้เย็นเพราะเราตำซุมื้อเนาะค่ะ เส้นน้อยๆดีพี่น้อง กอนี่ดีอยู่ บ่เหนียว มันดี ตำแซ่บไปเจอมะกอเจอบ่เหนียว ตำมาบดแล้วกัน เดี๋ยวก็สิแบ่งใส่ใส่กล่องไว้เนาะค่ะเนี่ย หลายอยู่ หน่วยหนึงเดียวได้หลายอยู่ สิแบ่งใส่กล่องไว้แล้วก็ตำเครื่องเดียว ไว้ตำมื้อหลังอีกเนาะ ซื้อมาค่ะมะละกอก็เพราะว่าทุกต้นหมดแล้วนะ <laughs> ใหญ่บ่ทัน <laughs> ตำตำบ่อยนะใหญ่บ่ทัน อันนี้ไปซื้อเพิ่นมา สองลูกสิบห้าบาท ก็เลยมาใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าไปจากนอกมันก็เหี่ยวพี่น้องต้องใส่ตู้เย็นไว้ จะพอดีตำเนาะค่ะ เดี๋ยวอาหารหลัก บ่มีกับข้าวเขาก็เอามาตำกิน แล้วคาบไป บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้อง บ่ค่อยมีเม็ดแบบนี้เหรอ หลายอยู่เนาะ เห็ดตอนน้อยๆยัง ตำกับพริกข้าวเกลือดีเนาะค่ะ หลายอยู่ที่พี่น้องหลายอยู่ พี่น้อง เยอะ ลูกเดียว กรอบดี อ่ะไปตำตำเด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะ เดี๋ยวเลิกตำตำก่อน